สวัสดีทักทายนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ห้องบันทึกเสียงคชสารนะครับ ผมก็มีอยู่หลายเพจเหมือนกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งเพจที่ผมจะมาอัพเกี่ยวกับงานลง ทางทางเพจนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสปอตโฆษณาครับ วันนี้มี ลูกค้านะครับมาทำสปอตโฆษณา ในชื่อเด่นหมูสดนะครับ ซึ่ง ผมก็ได้ผลิตสปอตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาให้ฟังกันดูนะครับ ในส่วนของสปอตก็จะมีเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องของ งานตัดต่อด้านเสียงครับ การใช้เอฟเฟกต์แล้วก็ในเรื่องของการ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกเสียง โฆษณาด้วยครับ ก็คงไม่ได้ให้ดูบางขั้นตอนนะครับ มาให้ฟังในตัว ของสปอตกันเลยดีกว่านะครับ ยังไงเดี๋ยวผมหาดูปุ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าทำการไลฟ์สดในส่วนนี้ครับ นอกจากนี้ผมฝากงานด้วยแล้วกันครับ ก็จะมีเกี่ยวกับงานเรื่องของการผลิตสปอตโฆษณานะครับ งานวิดีโองานถ่ายภาพ รวมไปถึงงานตรายาง แล้วก็มีงานในส่วนของช่อง ยูทูป ทั้งสองช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาฟังเกี่ยวกับเรื่องของสปอตโฆษณาก่อนแล้วกันครับ ไม่แน่ใจว่ากดปุ่มถูกไหมแป๊บหนึ่งนะครับ
มาแล้วครับเด่นหมูสด เจ้าเก่าเจ้าเดิม มาจำหน่ายเนื้อหมูสดใหม่จากฟาร์ม เนื้อสดสามชั้น สันนอก สันใน เนื้อสะโพก เนื้อสันคอ เครื่องในหมู ตับสด เนื้อติดกระดูกอ่อน ซี่โครงอ่อน กระดูกเล้งหมูล้วน
หนักอยู่ครับ
เนื้อหมูของเราสดสะอาดคุณภาพดียกมือดักควักมือเรียกกันได้เลยครับ
ยอมรับ ว่าหนัก
ขายกันในราคาไม่แพงเชิญพ่อบ้านแม่บ้านมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับคุยง่ายขายในราคามิตรภาพ
ดิ้นรน บนหนทางสู้ ของคน ที่ตนรู้ ความ
เรามาให้บริการกันถึงหน้าบ้านท่านแล้ว เชิญท่านที่รถบริการกันได้เลยครับ
หอบฝันจากบ้านมาไกล
แล้วเรายังรับจัดส่งตามงานพิธีต่างๆ เด่นหมูสดเจ้าเก่าเจ้าเดิม
แต่เพชรชัยก็เหมือนใจ ดำใกล้สิถึงก็เที่ยวลมความ
ผมว่าจะเปิดอีกเวอร์ชันหนึ่งให้ให้ฟังนะครับ ใช้ใช้เมาส์มือนี้ก็ได้ฮะพอดีมันไร้สายนะครับ คือลูกค้าที่มาผลิตสปอตเขาเลือกดนตรีเองนะครับ ถ้าเกิดปล่อยลงโซเชียลเมื่อสักครู่ผมไม่แน่ใจว่าจะโดนตัดเสียงออกหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ผม ทำเป็น ดนตรีไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ให้ลูกค้าคือทำแถมให้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมา เช็คฟังกันอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเวอร์ชันนี้แล้วกันนะครับสำหรับงานผลิตสปอตโฆษณานะครับ ก็จะเห็นแถบงานตัดต่อแบบเรียบๆง่ายๆนะครับ เพราะว่างานนี้ก็ต้องเน้นเกี่ยวกับโทนเสียงที่ชัดเจนสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ แล้วก็ดนตรีที่ประกอบในส่วนของงานภาคสปอตโฆษณาครับ
มาแล้วครับเด่นหมูสด เจ้าเก่าเจ้าเดิม มาจำหน่ายเนื้อหมูสดใหม่จากฟาร์ม เนื้อสดสามชั้น สันนอก สันใน เนื้อสะโพก เนื้อสันคอ เครื่องในหมู ตับสด เนื้อติดกระดูกอ่อน ซี่โครงอ่อน กระดูกเล้ง หมูล้วน เนื้อหมูของเราสดสะอาด คุณภาพดี ยกมือดักควักมือเรียกกันได้เลยครับ ขายกันในราคาไม่แพง เชิญพ่อบ้านแม่บ้านมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับ คุยง่ายขายในราคามิตรภาพ เรามาให้บริการกันถึงหน้าบ้านท่านแล้ว เชิญท่านที่รถบริการกันได้เลยครับ แล้วเรายังรับจัดส่งตามงานพิธีต่างๆ เด่นหมูสด เจ้าเก่า เจ้าเดิม
โอเคครับ นี่ก็คือในส่วนของงานสปอตโฆษณาที่ผมทำส่งให้กับทางลูกค้านะครับ คือนอกจากจะเป็นในส่วนของสปอตโฆษณาแล้วนะครับ ก็มีสคริปต์สคริปต์นี้ผมก็มาปรับข้อความสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าอาจจะมีบางคำที่ลูกค้า เขียนมาเนี่ยเราก็ต้องมามาปรับนิดหนึ่ง บางคำมันอาจจะตกไปหรือ สระอะไรต่างๆนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานให้กับลูกค้าแล้วกันครับ ท้ายๆนะครับ ท้ายๆผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับงานผลิตสปอตโฆษณางานในห้องบันทึกเสียงนะครับ ในสายด้านโฆษณาเนี่ยก็สามารถติดต่อกันได้เผื่ออยากโฆษณาในแบรนด์ของตัวเองนะครับ ทางโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม สาม หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ทาง ด้าน เฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วกันครับ ทีมภาคคชสารถ้าติดต่อทางเดียวก็หลากหลายงานเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงงานอื่นๆนะครับ ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ แล้วก็หลากหลายงานแล้วกันนะครับ ก็พยายามจะบอกเล่าแล้วกันนะครับ ในส่วนของแต่ละงานทำเป็นเกี่ยวกับคลิปให้ทุกท่านได้ติดตามแล้วกันนะครับ ส่วนงานนี้นะครับก็เน้นไปในเรื่องของการผลิตสปอตโฆษณาแล้วกันครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับ ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ